สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกเนาะต้อง ป้อนคลิปป้อนอะไรลงไป YouTube เรื่อยๆเผื่อจะมีคน ดูมียอดวิวมีคนกดติดตามเนาะ ก็อยากจะเล่าสมัย มากรุงเทพใหม่ๆนะมันก็ ไม่รู้จะทำงานอะไรทีนี้ ก็มีเพื่อนเขาแนะนำให้ไปทำงานด้วย เขาจะเทพื้นปูนนะแต่ว่าพื้น เก่าๆเนี่ยเขาจะรื้อออก รื้อพื้นเก่าออกก็ ช่วยกันนะเอาค้อนปอนทุบนะสมัยก่อนแยกอะไรก็ไม่ได้ใช้ ก็ค้อนปอนนะทุบ 8 ปอนด์12 ปอนด์ทุบให้มันพื้นแตกเพื่อที่จะรื้อพื้นเก่าออก โอ้ทำงานเหนื่อยมากเลยเมื่อก่อน แล้วก็ พอ ทีนี้เฒ่าแก่เพื่อนก็มาหาดูแล้วมาดูตอนทำงาน คนเห็นทำงานหนักขยันนะทุบปูนทุบอะไรก็ เพื่อนก็เอาไข่สีชมพูเอามาให้สมัยก่อนนะตอนนั้นอายุยังไม่ถึง20ด้วยตอนนั้น <coughs> เอาไข่ สีชมพูมาให้ เราก็มาจากบ้านนอกใหม่ๆเนาะพอแกะไข่ออกมาโอ้โห เฒ่าแก่ทำไมทำอย่างนี้เนาะก็ยังคิดอยู่นะ เราอุตส่าห์ทำงานหนักนะทำงานให้แทบเป็นแทบตาย พอแกะไข่ออกมา จะกินหน่อยโอ้โหเอาไข่เน่ามาให้โยนทิ้งหมดเลยไข่สีชมพู 4-5 ลูก 4-5 ใบไข่ โยนทิ้งหมดเลย ทำไมไหนเขาไม่คนดี โอมาสักพักแล้วเฒ่าแก่ก็เดินวนมาถาม เป็นไงบ้างอาสิงห์ แกก็พูดไม่ค่อยชัดนะคนจีน อร่อยไหมไข่ฮะโอ้เฒ่าแก่เน่าหมดแล้วครับโยนทิ้งหมดแล้ว ก็บอกเฒ่าแก่วันนี้ครับ พอทุกวันนี้โอ้โหไข่สีชมพูเราต้องได้ซื้อกินนะทุกวันนี้ใบนึงกี่บาทแล้วก็ต้องซื้อกิน ใครจะไปรู้แล้วเนาะว่ามันเป็นสีอย่างนั้นแล้วมันก็อร่อยด้วยไข่ <laughs> เราก็ไม่รู้สมัยมากรุงเทพใหม่ๆเนาะ สมัยก่อน แล้วก็สมัยวิ่งรถอยู่บริษัทนครัฐนะที่เอารถแคมรี่เอาไปเข้าอูเบอร์เมื่อก่อน อันนี้ก็ ทำไมผมวิ่งอูเบอร์นะวิ่งแต่นครัฐเอาไปเข้าร่วมกับอูเบอร์ตั้งแต่อูเบอร์เข้ามาประเทศไทยได้ ประมาณปีนึงอ่ะผมช่วงนั้นผมก็ไปเข้าเกือบปีอ่ะครับ ทีนี้ก็มีวันหนึ่งทางผู้จัดการให้ พาเจ้านายไป งานเลี้ยงนั่นแหละแล้วทีนี้เจ้านายก็ ใจดีนะก็ซื้อพิซซ่าให้กล่องหนึ่งสั่งจาก ที่ร้านที่แกไปในงานเลี้ยงนั่นแหละ รถเลื่อนแล้ว อ๋อ เดี๋ยวรถไปดับเครื่องเลยเดี๋ยวทำไม รถติดเนาะอยู่หมอชิด อ้าวเล่าถึงไหนแล้วพอดี เฒ่าแก่ก็ ซื้อพิซซ่าให้กล่องนึงที่นี่แล้วกลับมาแล้วก็เอาเขาบอกว่าไปฝากภรรยาที่บ้านกินด้วยกันเนาะเขาว่า ขอบคุณครับเราก็ยกมือไหว้แกแล้วก็ขอบคุณครับ พอมาถึงบ้าน ก็ให้ภรรยากินนี่เจ้านายเพิ่น ซื้อพิซซ่ามาฝากก็บอกภรรยา ก็ภรรยาก็กินนิดหน่อย โอ้ย มันเสียแล้วไอ้มันเสียแล้วเขาว่ามันส้มเมื่อไหร่เขาว่า โอ้ทำ มันคือที่เสียกันยังงงอยู่ว่า เพิ่งจะ5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่เองที่เจ้านายมันจะเสียได้ไงพอ มากี่ชั่วโมงเลยเนาะมันส้มแล้วอ่ะภรรยาบอกมันส้มมันเปรี้ยวแล้วกัน ก็ถ้าไม่กินก็เอาให้หมาก็ได้โยนทิ้งก็ได้วะ ผมก็ไม่เคยชอบกินพิซซ่าเท่าไหร่นะชิมดูดิเปรี้ยวจริงๆด้วยผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะได้ยินแต่ชื่อ ก็ทิ้งหมดเลย เรา พอมา ดูตอนหลังอ๋อรสชาติมันเป็นอย่างนั้นแล้วใครจะไปรู้นะคนบ้านนอกคอกนาไม่เคยกินอะไรพิซซ่า ถ้าข้าวเหนียวส้มตำลาบก้อยก็ว่ากันไปอย่างนี้โอ้โหเอาอาหารฝรั่งมาให้เลยพิซซ่า <laughs> โยนทิ้งหมดเลยเสียดาย ต้มกล่องนึงก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะก็ไม่รู้โอ้โห มัน ไม่ได้ว่าอย่าเอาไข่มุกโยนให้สุกรนะถ้าจะพูดตามหลักเรามัน คนบ้านนอกคอกนาแล้วจะเอาอาหารฝรั่งมาให้กินก็จะไปรู้ว่า เห็นว่ามันเปรี้ยวเอาพัญญาบอกมันเปรี้ยวมันเสียแล้วเราก็โยนทิ้งจริงๆมันก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันไม่น่าจะเสียมันไม่ใช่แต่จริงรสชาติมันเป็นอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้ <laughs> คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงนะ ก็ คนไม่รู้ก็อย่างคนเฒ่าคนแก่นะ วันก่อน หลายวันแล้วแหละนั่ง แท็กซี่ผมมา นั่งแท็กซี่มาก็ สัญญาณเข็มขัดนิรภัยมันก็ดังตี๊ดตี๊ดนะ ก็บอกว่ารัดเข็มขัดด้วยนะครับก็รัดเข็มขัด แกก็ดึงสายเข็มขัดนั้นละมา ดึงสายหนึ่งเข็มขัดมาก็แก ก็ไม่ได้เสียบลงล็อกนะแกก็ถือกำมาอยู่นั่นน่ะเอ๊ะเราก็ยังชำเลืองหางตาที่ทำไม ไม่เสียบสักทีนะมัน ตีดตีดตีดเดี๋ยว <coughs> ก็พอหัน มองก็โอ้โหงานเข้าเลยทีนี้ แกไม่ได้รัดแกไม่ได้พาด ลงมา เฉียงลงมานะแกรัดแกพันก็เอามาพันใส่คอแกก็กำไว้ข้างหนึ่งโอ้โหเกือบงานเข้าเลยเนาะ เขาคนมันไม่รู้นะไม่ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ไม่ต้องเอาไปพันคอเขาบอกว่าต้องเอา พาดลงมามันมีที่ล็อกนี่ไงครับผมก็แนะนำผมก็คิดว่าแกคงจะรู้เนาะ ดันเอาไปพันใส่คอแล้วโอ้ถ้าเกิดว่าเอาล็อกลงมาถ้าเกิดว่าแกขาดใจตายเราไม่ซวยอ่ะเนี่ย ขับแท็กซี่มันก็เจออะไรหลายรูปแบบเนาะ แล้วทีนี้มีมาอีกวันหนึ่งนะทีนี้คนเฒ่าคนแก่ ผู้หญิงมาจากโคราชนะ ยาย มาจากโคราชก็นั่งรถวันมันร้อนอากาศร้อนนะพอขึ้นมาผมก็เร่งแอร์เบอร์ 4เลย พอขึ้นมาโอ้โหพอเร่งแอร์เท่านั้นแหละ แกก็คำกระจกนะคำดูรอบๆกระจก แกก็พูดเปรยออกมานะ รถนี่มันก็ปิดมิดชิดดีนะแกว่าแต่พูดเป็นภาษาโคราชนะพูด กึ่งไทยกึ่งอีสานภาษาโคราชนะ พูดเป็นภาษาโคราชนั่นแหละบอกรถนี่ก็ปิดมิดชิดดีนะแกว่าแต่มันก็ยังมีรูรั่วอยู่ผมว่าโอ้รูรั่วเนี่ยนะยายผมก็บอก ผมกลัวยายจะร้อนผมเร่งแอร์ให้เร่งแอร์เร่งน้ำยาให้พอรถพอเร่งมันจะฟู่นะเห็นไหมเสียงแอร์มันจะฟู่ขึ้นมา <laughs> แกหาว่ารถเรารั่วอีกไงเราอุตส่าห์กลัวแกจะร้อนอากาศมันร้อนเนี่ยก็ <coughs> เจอหลายรูปแบบครับแท็กซี่ครับ แล้วก็ มีวันหนึ่งนะที่ เมื่อ หลายวันก่อนนั่นแหละ เล่าเหตุการณ์ย้อนหลังให้ฟัง ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็จะลงอุโมงค์นะ แต่ก็เห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ กลางอุโมงค์แล้วมันก็เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับกันมาแล้วทีนี้ผม ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายผมก็ไปกำลังจะลงอุโมงค์นั่นแหละรถก็จอดติดทีนี้ ก็เลยถามผู้หญิงที่นั่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์ว่า ตำรวจหรือครับผมก็ถามเนี่ย ผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะลงอุโมงค์ที่จอดติดอยู่ด้วยกันตรงปากทางลงอุโมงค์ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าไงรู้ไหมครับ ไม่หรอกค่ะบุคคลธรรมดานี่แหละเขาว่าอย่างเงี้ยผมก็ถามย้ำอีกว่า ตำรวจหรือครับ ไม่ครับบุคคลธรรมดานี่แหละเขาก็ตอบย้ำเนี่ย ผมก็ถามครั้งที่สามว่า นั่นรถที่มันกลับมาน่ะตำรวจเหรอครับดักอยู่ฝั่งนู้นผมก็ถามเนี่ย เขาคงจะถามว่าตัวเขานั่นแหละว่าเป็นตำรวจหรืออะไรนี่ <laughs> โอ้ถามคนละเรื่องเลยผมก็งงเหมือนกันแล้วเจอแต่ละราย เขาถามว่าตำรวจดักรอเลยแต่ผมเขาคงจะถามว่าตัวเขาน่ะตำรวจเหรือเขาถึงโตก็ตอบเต็มปากเต็มคำว่าบุคคลธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่บุคคลธรรมดานี่แหละ <laughs> นั่งซ้อนได้โอ้ งงเลย ถามแบบนึงตอบอีกแบบนึงเนาะ สถานการณ์แบบนี้นะ มันโอ้เศรษฐกิจอะไรก็ย่ำแย่นะวันก่อนพนักงานธนาคารก็ขึ้นรถผมมานะ ผมก็ถามพนักงานธนาคารเหมือนกันวันก่อนนะ ก่อนที่จะ มีข่าว ที่ระยองอะไรก่อนนั้นเนี่ยพนักงานธนาคารก็นั่งขึ้นมาแต่นั่งมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ผมก็ถามว่า พนักงานธนาคารเนี่ยเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ย ที่ผมเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าผมชี้โพงให้กระรอกไม่ใช่นะเล่าให้ฟังเฉยๆผมก็ถามพนักงานธนาคารว่าทำงานธนาคารในเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ยพนักงานธนาคาร ไม่อยากได้ยินคำพูดคำไหนในธนาคารผมก็ถามอย่างเงี้ยเขาก็ตอบไม่ได้นะ รู้ไหมครับผมจะบอกให้ว่าพนักงานธนาคาร ผมแม้เพราะผมไม่ได้ทำงานธนาคารแต่ว่าพนักงานธนาคารไม่อยากได้ยินแน่นอนเลยคำนี้ที่บอกว่า ทุกคนฟังทางนี้ ชีวิตเป็นของคุณ แต่เงินเป็นของรัฐบาลเนี่ยคำนี้แน่นอนเลยไม่มีใครอยากจะยินคนเขาก็ต้องหันมาหาอยู่แล้วไอ้ คนที่พูดคำนี้ใครเป็นคนพูดใช่ไหมเอาหันมาเนี่ยมีวัตถุบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเอวอย่างนี้ไม่ต้องดึงออกหรอก แน่นอนเลยธนาคาร อะไรที่คนที่พนักงานธนาคารเขาบอกว่าโอ้ยพวกหนูอยู่ในนั้นน่ะขอให้อย่าไปยิงใครพวกหนูก็ให้เงิน คือมันลักษณะที่ได้ยินอย่างนี้นะสถานการณ์อย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่อยากได้ยินหรอกพนักงานธนาคารแต่ว่าจะไปยิงใครพนักงานธนาคารเขาพูดแทรกขึ้นมาแล้วที่อยู่ข้างหลัง แต่ก็ ผมก็คุยกับเขาว่าผมเชื่อนะว่า ผู้ที่เป็นผู้จัดการธนาคารน่ะ เขาไม่ฉลาดน้อยหรอก ถึงแม้ไอ้คนร้ายมันจะเอาไป แสนสองแสนเนี่ย ผู้จัดการธนาคารน่ะ เขาไม่ฉลาดน้อยอยู่แล้วเขาถึงเอา5 หรือ 10นี่แหละคูณก่อนเขาจะแจ้งนักข่าวหรือจะแจ้งตำรวจหรือแจ้งนักข่าวเขาต้องเอา5เอา10คูณ เพราะอย่างน้อยเขาไม่ต้องทำอะไรเขาก็ได้กำไรมหาศาลอยู่แล้วถ้าเอาไป200,000เอา คูณเข้าไป5 5 2เป็น10ก็เท่าไหร่แล้ว ถ้าคูณเอา10คูณล่ะ10 10เป็นเท่าไหร่แล้วใช่ไหม เขาไม่ต้องไปเดือดร้อนเหมือนโจรไม่ต้องหลบหนีเหมือนโจรแล้วเขาอยู่เฉยๆเขาก็ได้ตั้งเยอะแยะใช่ไหม สถานการณ์อย่างนี้ ยิ่งเงินอะไรฝืดๆอย่างนี้นะมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะ เราคุยกันแบบสนุกสนุกเฉยๆกับผู้โดยสารนะ ในวันก่อน ก็นะไม่มีอะไรวันนี้จอดติดรถติดหมอชิดนะหาเงินก็ลำบากเหมือนกันแหละแท็กซี่ทุกวันนี้ก็ นักข่าวก็ควรจะ หยุดได้แล้วมั้งไงออกข่าวไอ้นี่ โควิดนี่มันหากินลำบากและทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันก็ มันความรู้ยิ่งความรู้มากมันยิ่งโอ้โหสิ่งเลวร้ายมันยิ่ง เยอะแยะนะเพราะถ้าออกแต่ข่าวที่มันอันนี้ตอกย้ำตอกย้ำ แต่จริงๆในพวกโรคร้ายพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วแต่พวก มนุษย์พวกคนพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมา ค้นพบแล้วก็มาตั้งกันขึ้นมาจริงๆมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยอะไรแล้วพอมันเพิ่งมารู้เนี่ยก็ทำเป็นตื่นตระหนกแล้วทีนี้ตื่นตระหนกก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้วแต่ละคน จริงๆเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วทุกคนมันมีภูมิคุ้มกันคนมันจะตายมันก็ตายไปกลัวอะไรนักหนานะโอ้ยทำให้เศรษฐกิจอะไรก็พังคนก็ไม่ยอมใช้เงินทำมาหากินอะไรก็ลำบากกันเลยแล้วเครือข่ายนักข่าวอะไรมันก็สื่อสารมวลชนมันก็ไปกันทั่วโลกเลยทีเนี้ยมันก็เป็นกันทั่วโลกจริงๆไอ้โรคร้ายมันมีมาตั้งนานต้องใช้วิจารณญาณใช้วินิจฉัยดูดีๆแต่เพิ่งมาค้นพบ ไอ้โรคร้ายอันเนี้ย จะเห็นว่ามันจะมีมาเป็นช่วงๆช่วงๆอยู่ไอ้ยุคม้าเขียวเนี่ย ไอ้โรคร้ายต่างๆที่กำหนดขึ้นมาเนี่ย มันมาเป็นอยู่อย่างนี้มันตายแล้ว ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนเครียดพูดมาเรื่องเศรษฐกิจวิ่งรถตั้งหลายวัน ได้เงิน100-200วิ่งมาครั้ง ค่ารถเขา10 กว่าวันแล้วเนี่ยจะเป็นเดือนแล้วเซ็ง โอเคแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ